ถ้ายิ่งใช้น้ำหอมที่มีกลิ่นที่รุนแรงหรือว่ากลิ่นที่ชัดนะครับน้ำหอมสำหรับ firstjobbers หรือว่าน้องๆที่เพิ่งเรียนจบและก็กำลังเริ่มทำงานครับดังนั้นผู้ชายหรือผู้หญิงเนี่ยก็สามารถใช้ได้ทั้งคู่ไม่ได้ติดนะครับว่าจะต้องเป็นผู้ชายเท่านั้นหรือว่าเป็นผู้หญิงเท่านั้นนะครับส่วนตัวผมเนี่ยเวลาดมกลิ่นก็จะรู้สึกว่าเออมันออกเป็นกับดูคลิปกันก่อนนะครับเรามีพูดกันไปแล้วนะครับว่าความแตกต่างระหว่างน้ำหอม niche กับดีไซเนอร์เป็นไงบ้างอย่าลืมดูกันนะครับ สวัสดีครับ ผมเจมส์นะครับจาก Channel JamesGemz ครับและช่วงที่ผ่านมานะครับก็จะเห็นว่าน้องๆเนี่ยเริ่มรับปริญญากันแล้วทำให้เกิด episode นี้ครับน้ำหอมสำหรับ firstjobbers หรือว่าน้องๆที่เพิ่งเรียนจบและก็กำลังเริ่มทำงานครับโดยน้ำหอมที่เรามาแนะนำในวันนี้นะครับก็จะแบ่งกันตาม character โดยจะมีทั้งหมด สี่ แบบด้วยกันครับ และสำหรับ character แรกนะครับก็จะแนะนำให้กับน้องๆที่มีลักษณะนิสัยสดใสร่าเริง active เป็นกันเองหรือว่าเป็นคนสบายๆครับก็จะแนะนำเป็น Clementine California จาก Atelier Cologne ครับตัวโน้ตหลักเนี่ยเขาก็จะเป็น Clementine Orange เป็นส้มสายพันธุ์หนึ่งนะครับแล้วก็จะมี Juniper Berry ออกกลิ่นที่ให้ความเปรี้ยวเล็กน้อยและก็มีความหวานนะครับตัวนี้แนวกลิ่นจะออกมาเป็นแนว citrus ก็คือเป็นแนวส้มนะครับตามชื่อของเขาเลยโดยที่แนวกลิ่นก็จะออกเป็นเปรี้ยวแล้วก็หวานละมุนละมุนนะครับตัวนี้เนี่ยเหมาะสำหรับคนที่มี character ที่สดใสร่าเริงนะครับเพราะว่าโดยปกติเนี่ยคนที่สดใสก็อาจจะมีพลังงานที่เยอะใช่ไหมครับอาจจะดู active เป็นคนกระตือรือร้นแต่ว่าตัวนี้นะครับก็ด้วยความที่แนวกลิ่นเนี่ยเขาจะให้ความรู้สึกในเชิงเย็นทำให้เวลาใช้งานเนี่ยก็จะรู้สึกว่าทำให้เรา calm down ขึ้นหรือว่าทำให้สงบขึ้นเพราะบางคนนะครับที่อาจจะมี energy สูงอยู่แล้วหรือว่ามีพลังงานเยอะเนี่ยถ้ายิ่งใช้น้ำหอมที่มีกลิ่นที่รุนแรงหรือว่ากลิ่นที่ชัดนะครับอาจจะรู้สึกว่ามันรุนแรงเกินไปมันหนักเกินไปการที่เราเลือกน้ำหอมที่มีความ tone down ลงมาหรือว่าทำให้ตัวเราเนี่ยดู soft ลงนะครับทำให้ภาพรวมของการใช้งานเนี่ยรู้สึกว่าคนคนนี้เป็นคนสดใสก็จริงแต่ว่าเขาก็อาจจะมีมุมที่นิ่งๆด้วยอ่าไม่ได้แบบสดใสร่าเริงเปลืองพลังงานตลอดเวลานะครับ
อันนี้เป็น niche หรือว่าเป็นดีไซเนอร์ครับ
กลิ่นนี้นะครับก็เป็นน้ำหอม niche ครับมาจาก Atelier Cologne นะครับซึ่งเป็นแบรนด์ที่มาจากฝรั่งเศสครับ
และ niche คืออะไรครับ ใครไม่รู้จักทำไงดี
ถ้าเกิดยังไม่รู้ว่าน้ำหอม niche เนี่ยคืออะไรนะครับอย่าลืมกลับดูคลิปกันก่อนนะครับเรามีพูดกันไปแล้วนะครับว่าความแตกต่างระหว่างน้ำหอม niche กับดีไซเนอร์เป็นไงบ้างอย่าลืมดูกันนะครับและจริงด้วยแนวกลิ่นนะครับเป็นกลิ่นยูนิเซ็กดังนั้นผู้ชายหรือผู้หญิงเนี่ยก็สามารถใช้ได้ทั้งคู่ไม่ได้ติดนะครับว่าจะต้องเป็นผู้ชายเท่านั้นหรือว่าเป็นผู้หญิงเท่านั้นนะครับโดยในการใช้งานเนี่ยด้วยความที่ระดับของเขานะครับเป็นเพียงแค่ eau de cologne ครับก็อาจจะไม่ได้ติดทนมากดังนั้นเนี่ยก็สามารถที่จะฉีดได้บ่อยๆนะครับหรือว่าฉีดได้ตลอดทั้งวันเลยเพราะด้วยแนวกลิ่น citrus เนี่ยอาจจะเป็นแนวกลิ่นที่ไม่ได้ทนมากเท่าไหร่อาจจะต้องพกติดตัวนะครับเพื่อว่าสเปรย์แล้วก็สร้างความสดชื่นในระหว่างวันได้ด้วยกลิ่นนี้รับรองเลยครับว่าสามารถทำงานได้ทั้งวันโดยที่ไม่ได้รู้สึกว่าเราจะอึดอัดเองหรือว่าเป็นกลิ่นที่แรงหรือว่าฉุนเกินไปนะครับไม่รบกวนคนอื่นเพราะอย่างบางทีเวลาเราทำงานเนี่ยเราจะต้องใกล้ชิดกับเพื่อนร่วมงานหรือว่าเจ้านายใช่ไหมครับถ้าเกิดเราใช้กลิ่นที่แรงจนเกินไปเนี่ยเราเองก็อาจจะไม่ไหวหรือเจ้านายก็อาจจะเวียนหัวแต่ว่ากลิ่นนี้นะครับรับรองว่าเป็นกลิ่นสบายๆที่ทุกคนเนี่ยสามารถเข้าใจและว่าเข้าถึงได้ครับไม่รบกวนใครแน่นอน และสำหรับ character ต่อไปนะครับก็จะเป็นของคนที่มีลักษณะหวานอ่อนโยนนุ่มนวลแล้วก็เป็นคนน่ารักครับโดยที่กลิ่นที่เราจะแนะนำในวันนี้นะครับก็คือ Signature จาก Montblanc ครับ และสำหรับหลายๆคนนะครับอาจจะเคยเห็นหรือว่ารู้จักแบรนด์นี้กันอยู่แล้วนะครับเพราะจริงๆก็เป็นแบรนด์ดีไซเนอร์ชื่อดังครับโดยที่Montblancนะครับจริงๆอาจจะดังในเรื่องของน้ำหอมผู้ชายที่อาจจะเคยเห็นนะครับไม่ว่าจะเป็น Explorer หรือว่าจะเป็น Legend นะครับโดยที่แนวกลิ่นของเขานะครับก็มีความน่าสนใจกลิ่นหลักนะครับจะเป็นวานิลาซึ่งออกเป็นแนวขนมแล้วก็มีความเป็น floral เล็กน้อยนะครับอาจจะมาจากอีลังอีลังหรือว่าดอกกระดังงากลิ่นของตัวนี้นะครับก็จะให้ความหวานนวลนุ่มละมุนนะครับถ้าเปรียบเทียบเนี่ยส่วนตัวผมเนี่ยเวลาดมกลิ่นก็จะรู้สึกว่าเออมันออกเป็นในแนวเหมือนขนมโดยเฉพาะเป็นเหมือนแนวขนมเค้กนะครับมันจะไม่ใช่ขนมที่เป็นเหมือนเป็นคุกกี้หรือว่าเป็นขนมแบบอื่นต้องเป็นขนมเค้กด้วยนะครับซึ่งความหวานของมันเนี่ยไม่ได้แบบหวานจนแสบคอแต่ว่าจะเป็นหวานในเชิงนุ่มนวลละมุนละมุนนะครับแล้วก็ตัวกลิ่นเนี่ยอาจจะเหมาะกับผู้หญิงสักนิดนึงเพราะว่าด้วยแนวกลิ่นมันเป็นแนวหวานแนวน่ารักดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดผู้หญิงฉีดนะครับก็อาจจะรู้สึกว่าเออช่วยทำให้ภาพลักษณ์ของเราเนี่ยชัดเจนขึ้นบางคนอาจจะมีลักษณะนิสัยที่น่ารักหรือว่าอ่อนหวานอยู่แล้วใช่ไหมครับพอยิ่งฉีดเนี่ยก็ยิ่งส่งเสริม character ให้เด่นขึ้นแต่บางคนนะครับก็อาจจะรู้สึกว่าเอ้ยตัวเราอาจจะมี character ที่อาจจะดูรุนแรงนิดนึงหรือว่าอาจจะรู้สึกว่ากล้ามีความลุยการฉีดตัวนี้นะครับก็จะ tone down ได้เหมือนกันนะให้รู้สึกว่าเราเนี่ยอ่อนโยนขึ้นนุ่มนวลขึ้นดูมีความเป็นผู้หญิงหรือว่า feminine มากขึ้นจริงๆแล้วส่วนตัวเองเนี่ยผมก็มีประสบการณ์ในการใช้เพราะว่าด้วยหน้าตาใช่ไหมครับอาจจะรู้สึกว่าเป็นน้ำหอมที่เป็นในเชิงผู้หญิงมากกว่าแต่ว่าจริงๆเนี่ยถ้าเกิดอยากใช้นะครับหรือว่าชอบเนี่ยสามารถใช้ได้เลยครับแต่เวลาใช้งานจริงใช่ไหมครับรู้สึกว่าตัวเราเนี่ยด้วยความที่ลุคอาจจะมีความดูนิ่งหรือว่ามีความดูเข้าหายากนะครับมีความแบบดูจริงจังเข้มงวดการฉีดกลิ่นนี้เนี่ยก็ทำให้ดูรู้สึกว่าเอ้ยสดใสขึ้นรู้สึกว่าเป็นกันเองมากขึ้นแต่ว่ามีความตลกนะครับก็คือตอนที่ฉีดเนี่ยก็มีคนได้กลิ่นแต่ว่าไม่มีใครทักเราเลยว่าเราฉีดอ่าซึ่งจริงๆก็ทำให้น่าสนใจนะครับเพราะว่าเขาก็จะรู้สึกงงๆกันว่าเอ๊ะจริงๆกลิ่นนี้มาจากใครเพราะว่าเขาก็อาจจะไม่ได้คาดหวังว่าเออจะมาจากตัวเราและสำหรับการใช้งานนะครับก็ด้วยแนวกลิ่นใช่ไหมครับอาจจะเป็นทางฝั่งผู้หญิงสักนิดนึงดังนั้นในการฉีดเนี่ยผู้หญิงอาจจะเป็นแนวที่มีความอ่อนหวานแต่งตัวเล็กน้อยนะครับเพราะว่าถ้าเกิดเป็นผู้หญิงที่อาจจะแต่งตัวเป็นยูนิฟอร์มหรือว่าอะไรที่มันดูเป็นทางการหรือว่าเป็นราชการเนี่ยกลิ่นนี้อาจจะรู้สึกว่าดูขี้เล่นไปหรืออาจจะไม่เหมาะแต่ถ้าเกิดเป็นพนักงานออฟฟิศใช่ไหมครับหรือว่าคนที่ทำงานที่มีความยืดหยุ่นในการแต่งตัวนิดนึงจะรู้สึกว่าให้ความเป็นขี้เล่นมีความรู้สึกว่าเป็นกันเองแล้วก็เป็นคนที่ใส่ใจเรื่องของการแต่งตัวนะครับเพราะว่าแนวกลิ่นเนี่ยมีความนวลมีความละมุนและหลายๆคนนะครับที่ได้กลิ่นนี้จากแฟนเนี่ยก็บอกว่าเป็นกลิ่นที่รู้สึกว่าเออด้วยความที่เป็นแนวขนมใช่ไหมครับรู้สึกว่าอยากใกล้ชิดรู้สึกอยากจะเข้าใกล้รู้สึกว่าอยากจะ ติดเรทไหม รู้สึกว่าอยากจะแบบสัมผัสหรือว่ามี skinship ด้วยนะครับซึ่งอันนี้เนี่ยก็อาจจะเป็นผลพลอยได้ซะมากกว่าจริงๆเราไปทำงานกันใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็อาจจะรู้สึกว่าใช้เพื่อความสบายใจของตัวเราเองหรือว่าคนอยู่รอบข้างแต่ว่าเราก็อาจจะหวังผลในลึกๆได้อะประมาณนี้ครับ และสำหรับ character ต่อไปนะครับก็จะเป็นของคนที่มีลักษณะนิ่งๆและก็สุขุมครับและตัวที่จะมาแนะนำวันนี้นะครับก็คือ Myrrh and Tonka จาก Jo Malone ครับจริงๆเนี่ย Jo Malone ก็เป็นแบรนด์ที่เป็น niche เหมือนกันนะครับแล้วก็เป็นแบรนด์ที่น้องๆหลายๆคนเนี่ยอาจจะเคยได้ยินกันมาเพราะว่าหลายๆคนที่เริ่มมีความมั่นคงทางการเงินหรือว่าเริ่มจะมีรายได้นะครับก็อาจจะเริ่มมองหาตัวน้ำหอมที่อาจจะมากกว่าดีไซเนอร์ขึ้นมา Jo Malone นะครับก็เป็นหนึ่งในชื่อที่หลายๆคนเนี่ยน่าจะได้ยินกันมาแล้วก็รู้สึกว่าเออน่าสนใจอยากจะได้ลองหรือว่าอยากจะรู้แนวนะครับว่า Jo Malone เนี่ยเป็นแนวยังไงบ้าง ต้องเท้าความก่อนนะครับว่า Jo Malone เนี่ยก็จะเป็นแบรนด์ที่ทำเป็น eau de cologne ซะส่วนใหญ่ เพราะฉะนั้นนะครับเรื่องของความติดทนเนี่ยอาจจะไม่ได้ติดทนมากเพราะด้วยความที่เป็นระดับแค่ eau de cologne แต่ว่าพอเป็นตัวนี้นะครับจะเป็นระดับ Cologne Intense ก็จะมีความเข้มขึ้นมาแล้วก็มีความติดทนครับแล้วก็กลิ่นนี้ก็มีแค่เฉพาะ Intense นะครับโดยแนวกลิ่นของ Myrrh and Tonka นะครับตัวโน้ตหลักเนี่ยก็จะเป็น myrrh หลายๆคนอาจจะงงว่า myrrh คืออะไร myrrh นะครับเป็นกำยานอาจจะงงกว่าเดิม Myrrh เนี่ยนะครับเป็นเอ่อเรียกว่าเป็นยางไม้แล้วกันครับเป็นยางไม้ที่จริงๆเป็นส่วนผสมที่มีตั้งแต่โบราณแล้วล่ะแล้วก็เขาจะเอาไปเผากันนะครับเพื่อให้กลิ่นก็จะให้ความเป็นกลิ่น warm เป็นให้ความนุ่มนวลเป็นกันเองแล้วก็รวมไปถึงมีวานิลาแล้วก็ tonka bean นะครับก็จะให้เป็นความหวานขึ้นมาแต่ว่าตัวนี้เนี่ยก็จะมีการ blend ออกมานะครับที่ไม่ได้หวานจนเกินไปที่กลิ่นนี้เนี่ยเหมาะสำหรับ character ของคนที่มีคนนิ่งๆแล้วก็สุขุมใช่ไหมครับเพราะว่าแนวกลิ่นเนี่ยใช่เลยครับด้วยความที่คนที่นิ่งๆสุขุมนะครับอาจจะเป็นแนวคนที่ไม่ได้แสดงออกมากอาจจะแบบไม่ได้เป็นคนพูดเยอะหรือว่าเป็นคนที่ active ขนาดนั้นการใช้กลิ่นนี้นะครับจะทำให้คนที่อยู่รอบตัวรู้สึกได้ว่าเออจริงๆแล้วเราเนี่ยอาจจะเป็นคนนิ่งๆนะแต่ว่าเป็นคนที่คัดสรรเลือกสรรนะครับเพราะว่าแนวกลิ่นเนี่ยไม่ใช่กลิ่นที่จะพบเจอได้ง่ายๆโดยเป็นกลิ่นที่ไม่ได้ซ้ำกับดีไซเนอร์นะครับดังนั้นจะรู้สึกว่าคนคนนี้เนี่ยเขาเป็นคนที่มีความเป็นตัวเองสูงมี character ประมาณนึงแต่ว่าเขาอาจจะแค่ไม่ได้แสดงออกแค่นั้นเองก็เวลาไปทำงานเนี่ยอาจจะให้ความรู้สึกที่ว่าโอเคคนนี้เป็นคนนิ่งๆแหละแต่ว่าก็ยังรู้สึกว่ามีโอกาสในการจะเข้าหาได้เหมือนเวลาคนนี้อาจจะไม่ได้ชวนเราพูดก่อนแต่ว่าถ้าเกิดเราเข้าไปทักทายเขาหรือว่าไปชวนเขาคุยใช่ไหมครับเขาก็จะตอบรับกลับมาชวนไปกินข้าวไปด้วยได้ชวนไปเที่ยวไปเที่ยวได้จะเป็น character ประมาณนี้ครับแค่ว่าเขาอาจจะไม่ค่อยแสดงออกแค่นั้นเองส่วนในเรื่องการทำงานนะครับไม่ต้องกลัวครับด้วยแนวกลิ่นเนี่ยเป็นกลิ่นในเชิงหวานๆ warm ๆใช่ไหมครับการทำงานไม่ว่าจะเป็นเพื่อนร่วมงานหรือว่ากับเจ้านายหรือว่าคนอื่นๆนะครับคิดว่าไม่น่ามีปัญหาด้วยความที่อย่างประเทศไทยเองเนี่ยอาจจะมีอากาศที่ค่อนข้างร้อนนิดนึงแต่ว่าเจอกลิ่นนี้เข้าไปนะครับกำลังดีเลยไม่ได้เป็นกลิ่นที่ warm จนรู้สึกว่าหนักจนเกินไปฉุนจนเกินไปหรือว่าแสบเลยนะครับเป็นกลิ่นที่ warm แต่ว่านิ่งๆสบายๆครับดังนั้นถ้าเกิดใครมี character นี้นะครับห้ามพลาดครับ และสำหรับ character สุดท้ายนะครับก็จะเป็นของคนที่มีลักษณะที่ look เนี่ยอาจจะดู bad ดูเท่เข้ากับคนอื่นได้ง่ายแล้วก็เป็นคนที่อาจจะชอบเที่ยวนะครับและสำหรับตัวที่จะมาแนะนำในวันนี้นะครับก็คือ La Nuit de l'Homme จาก Yves Saint Laurent ครับตัวโน้ตหลักของเขาเนี่ยที่เป็นเอกลักษณ์มากๆก็คือ cardamom ครับหรือว่ากระวานตัว cardamom นะครับก็เป็น spice หรือว่าเครื่องเทศตัวหนึ่งที่มีราคาที่ค่อนข้างสูงนะครับแล้วก็มีการใช้ในทั้งอาหารแล้วก็ใช้ในน้ำหอมมาตั้งนานแล้วนะครับก็จะให้ความรู้สึกว่ามีความเผ็ดร้อนนิดนึงและเนื่องจาก character นี้นะครับเป็นคนที่อาจ look อาจจะดูเป็น bad ใช่ไหมครับก็อาจจะให้มีความแซ่บหรือว่ามีความแบบเผ็ดร้อนอยู่ข้างในนะครับนอกเหนือจากนี้เนี่ยตัวกลิ่นนะครับด้วยความที่มีแนวที่ค่อนข้างเป็นออกแนว spice ใช่ไหมครับก็จะมีความ strong หรือว่ามีความทนทานนี่ประมาณนึงถ้าเกิดใครชอบที่จะไปเที่ยวเนี่ยโดยเฉพาะเที่ยวกลางคืนครับก็จะเป็นกลิ่นที่สามารถไม่ว่าจะสู้กับกลิ่นเหล้ากลิ่นบุหรี่นะครับรับรองเลยครับว่าไม่แพ้ใครแน่นอนถามว่าตัวนี้เนี่ยอาจจะเหมาะสำหรับน้องๆนะครับที่ถ้าทำงานก็อาจจะต้องเป็นงานที่ไม่ซีเรียสมากในเรื่องของการใช้งานเพราะว่าด้วยแนวกลิ่นใช่ไหมครับมีความเย้ายวนมีความแซบอยู่ดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดใช้งานในที่ทำงานพนักงานออฟฟิศทั่วๆไปเนี่ยอาจจะรู้สึกว่าฉีดมาทำไม เพราะว่ารู้สึกว่าเอ๊ะคุณจะจะไปทำอะไรหรือเปล่าหรือจะแบบไปแซบกับพี่ที่ทำงานหรอหรืออะไรเงี้ยนะครับรู้สึกว่าอาจจะไม่เหมาะเท่าไหร่เอ้ยถ้าเกิดวันนี้อ่าคืนวันศุกร์แล้วเราเลิกงานใช่ไหมครับรู้สึกว่าเอ้ยไปต่อได้วันเสาร์พรุ่งนี้เราไม่มีงานเราสามารถตื่นสายได้อ่าเราสามารถเนี่ยพกตัวนี้แล้วก็ไปฉีดเที่ยวต่อได้นะครับดังนั้นตัวนี้เนี่ยอาจจะไม่ได้เป็นตัวที่ไว้สำหรับทำงานโดยตรงแต่ว่าถามว่า aftermath จากทำงานอะตัวนี้ได้เลยครับหลายๆคนที่รู้จักน้ำหอมหรือว่าอยู่ในวงการมาประมาณนึงเนี่ยอาจจะเคยได้ยินว่าตัวนี้เนี่ยมีชื่อเสียงนะครับเพราะว่าเขาเคยได้รับการโหวตว่าเป็นน้ำหอมที่เซ็กซี่หรือว่ายั่วยวนที่สุดนะครับส่วนตัวนะครับก็มองว่าก็เป็นแบบนั้นเหมือนกันแต่ว่าอาจจะไม่ใช่กับทุกคนเหมือนกันเพราะว่าด้วยความที่แนวกลิ่นเนี่ยเขามีความเซ็กซี่ใช่ไหมครับดังนั้นอาจจะต้องเป็น character ที่อาจจะโฮความเซ็กซี่ไว้ด้วยเหมือนกัน และสุดท้ายนี้นะครับน้ำหอมแต่ละตัวเนี่ยก็เป็นเพียงแค่ตัวอย่างของแต่ละ character ใช่ไหมครับไม่ว่าจะเป็นเพศไหนเป็นผู้ชายเป็นผู้หญิงนะครับจริงๆน้ำหอมเนี่ยไม่มีขีดจำกัดหรือว่าไม่มีพรมแดนที่จะเอ๊ะบังคับกันว่าน้ำหอมตัวนี้ต้องผู้ชายฉีดเท่านั้นหรือว่าผู้หญิงฉีดเท่านั้นนะครับน้ำหอมในยุคนี้เนี่ยจริงๆแทบจะเป็นยูนิเซ็กซ์หรือว่า genderless กันหมดแล้วดังนั้นนะครับถ้าเกิดใครชอบไม่ต้องกังวลนะครับฉีดได้เลยใช้ได้เลยเราใช้น้ำหอมให้มีความสุขแล้วก็สนุกไปกันดีกว่าและถ้าเกิดใครสนใจตัวกลิ่นไหนนะครับสามารถไปทดลองได้นะครับเพราะว่าโดยส่วนใหญ่เนี่ยก็จะมีเคาน์เตอร์นะครับตามห้างสรรพสินค้าชั้นนำโดยกลิ่นที่พี่แนะนำไปนะครับก็เป็นเพียงแค่ความคิดเห็นส่วนตัวนะครับและก็ประสบการณ์ส่วนตัวถ้าเกิดใครที่มีความรู้สึกต่างๆกันหรือว่าความคิดเห็นไม่ตรงกันนะครับไม่ต้องตกใจนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยก็เป็นอยู่ที่ประสบการณ์แล้วก็อยู่ที่ช่วงอายุวัยด้วยพี่เนี่ยอาจจะมีประสบการณ์หรือว่าอยู่ในวงการมาสักพักนึงแล้วแต่ว่าน้องๆเนี่ยเพิ่งเริ่มสนใจใช่ไหมครับดังนั้นเนี่ยนี่แหละครับคือความสนุกของน้ำหอมถ้าเกิดเราได้ทดลองด้วยตัวเองแล้วก็เสริมสร้างประสบการณ์ของตัวเองนะครับแล้วก็จะรู้สึกว่าผูกพันแล้วก็รู้สึกว่าสนุกไปกับการใช้งานครับและถ้าเกิดน้องๆอยากร่วมพูดคุยหรือว่าแลกเปลี่ยนประสบการณ์กันนะครับก็คอมเมนต์กันใต้ล่างอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ subscribe ให้กับช่องของเราด้วยนะครับขอให้น้องๆทุกคนโชคดีการทำงานครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ